เธอคือผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งไม่มีใครเห็นค่าไม่มีใครเหลียวแลแต่ในค่ำคืนที่ลูกชายของเธอต้องเผชิญกับชะตากรรมระหว่างความเป็นกับความตายทุกคนกลับต้องตะลึง เมื่อแม่คนนี้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมความกล้าหาญและความรักที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครคาดคิด ค่ำคืนมืดสนิท เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสีดังระรัว กลิ่นดินเปียกชื้นลอยอบอวลไปทั่วบ้านเก่า หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่า ร่างกายสั่นไหวด้วยความหนาวและความเจ็บปวดในใจ นี่คือแม่ที่ถูกทอดทิ้งจากครอบครัว ถูกมองว่าไร้ค่า ไม่มีใครเหลียวแล แต่หัวใจของเธอยังเต้นอยู่เพื่อลูกเพียงคนเดียว ทุกคืนเธอเฝ้าคิดถึงเสียงหัวเราะ เฝ้าจำแววตาที่สดใสของเขา แม้ว่าเขาจะถูกพรากไปเลี้ยงดูโดยครอบครัวของพ่อ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นท่ามกลางความมืด ปลายสายสั่นเครือ เป็นเสียงของคนที่เธอไม่คิดว่าจะโทรมา บอกว่าลูกของเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย หัวใจของเธอกระแทกแรง เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบจนแทบขาดใจ ลมหายใจติดขัด ร่างกายอ่อนแรงแต่ขากลับรีบก้าวออกไปในฝน ถนนลื่นจนแทบล้ม น้ำฝนไหลรินเข้าตา ไฟถนนสลัวรางราวกับกำลังปิดบังบางสิ่ง แต่เสียงในหัวของเธอก้องเพียงอย่างเดียว ลูกกำลังต้องการเธอ เมื่อเธอไปถึงบ้านใหญ่ ทุกอย่างเงียบงันเกินปกติ บานประตูไม้เปิดแง้ม สายลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นควันจาง หาหะ หัวใจเธอเต้นแรง ฝ่าเท้าเย็นเฉียบเหมือนเหยียบบนน้ำแข็ง ก้าวเข้าไปทีละก้าว เงามืดทาบทับตามกำแพง เสียงบางอย่างขยับอยู่บนชั้นสอง เธอเงยหน้าขึ้น และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ลูกของเธอกำลังยืนอยู่ริมหน้าต่างสูง แสงฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม มือเล็กกำลังจะปล่อยจากขอบไม้ที่เปียกฝน เธอไม่คิดไม่ลังเล เสียงกรีดร้องจากในอกดังออกมา เท้าพุ่งไปข้างหน้าด้วยแรงที่ไม่รู้มาจากไหน เธอกระโจนขึ้นบันไดไม้เก่า ทุกย่างก้าวส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตเหมือนจะหักลงได้ทุกเมื่อ หัวใจเธอเต้นถี่จนแทบระเบิดออกมา ลมหายใจหอบกระชั้นเหมือนกำลังจะขาดอากาศ เสียงฝนที่กระหน่ำอยู่ภายนอกดังแผดราวกับตีกลองเร่งเร้า ฟ้าแลบแสงขาววาบส่องเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นร่างเล็กของลูกที่ยืนเกาะขอบหน้าต่าง ร่างกายสั่นเทาเหมือนใบไม้ในพายุ แม่ก้าวเข้าไปช้า หาหะ ไม่อยากทำให้ลูกตกใจ แต่ในใจกลับร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผา ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเกินจะทน ลูกอย่าทำแบบนั้น เสียงของเธอสั่นพร่า น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว สายตาของเด็กชายหันมามอง แววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง เขาตะโกนเสียงสั่นว่าไม่มีใครรัก ไม่มีใครต้องการ เขาอยู่ที่นี่เพียงเพื่อเป็นเงาที่ถูกมองข้าม คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางหัวใจแม่ เธอเดินเข้าใกล้อีกก้าว ฝ่าเท้าเหยียบบนแอ่งน้ำฝนที่รั่วเข้ามา พื้นลื่นจนเกือบหกล้ม แต่เธอกัดฟันเย็นตัวไว้ ดวงตายังไม่ละจากลูกแม้เพียงเสี้ยววินาที เธอเอื้อมมือออกไป เสียงฟ้าร้องกึกก้องเหมือนคำเตือนครั้งสุดท้าย ลูกชายขยับตัว มือเล็กเริ่มคลายออกจากขอบไม้ที่เปียกชื้น หัวใจไม่หยุดเต้นไปชั่วขณะ สัญชาตญาณผลักดันให้ร่างของเธอพุ่งไปข้างหน้า มือคว้าข้อมือเล็กของลูกเอาไว้ในเสี้ยววินาที แรงกระชากดึงกลับเข้ามาเต็มกำลังที่เหลือ ทั้งคู่ล้มลงกองกับพื้น เสียงกระแทกดังสนั่น เธอกอดลูกแน่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะฉีกออกมา ในอ้อมกอดนั้น เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาเปื้อนเสื้อของแม่จนชุ่ม เสียงสะอื้นสั่นสะท้านไปทั้งห้องเงียบ แม่ลูบหัวลูกช้า หาหะ เสียงของเธออ่อนโยนแต่หนักแน่น แม่อยู่ตรงนี้ แม่ไม่เคยทิ้งลูกไปไหน ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้าง เหมือนได้ยินคำที่รอคอยมานาน เขากอดเธอแน่น เหมือนกลัวว่าเธอจะหายไปอีก ภายนอกเสียงฝนยังคงกระหน่ำ แต่ภายในห้องเล็กกลับอุ่นขึ้น ความมืดที่ปกคลุมเริ่มสลาย เหลือเพียงแสงสลัวที่เผยให้เห็นเงาสองร่างกอดกันอยู่ตรงกลาง หัวใจแม่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโล่งใจในเวลาเดียวกัน เธอรู้แล้วว่าแม้ถูกทอดทิ้ง แม้ถูกดูถูกว่าไร้ค่า แต่ในวินาทีนี้ เธอคือคนเดียวที่ลูกต้องการมากที่สุด และสิ่งนั้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำใดจะอธิบายได้ เธอยังคงกอดลูกไว้แน่น ราวกับกลัวว่าหากคลายอ้อมแขนแม้เพียงนิดเดียว เด็กน้อยตรงหน้าจะหายไปเหมือนฝันร้ายที่ไม่อาจไขว่คว้า เสียงหัวใจของลูกเต้นแรงแน่ชิดอก สะท้อนเข้ากับจังหวะหัวใจของเธอ เหมือนสองชีวิตกลับมาสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง ความทรงจำอันขมขื่นผุดขึ้นมาในใจ ภาพวันที่เธอถูกผลักออกจากบ้าน คำพูดที่ถูกเหยียดหยามว่าเป็นเพียงภาระ วันที่เธอต้องเดินจากมาพร้อมน้ำตาและหัวใจที่แตกสลาย แต่ตอนนี้ ทุกคำที่เคยทำร้ายเหมือนถูกกลบหายไป เหลือเพียงเสียงสะอื้นของลูกที่ซ่อนหน้าอยู่ในอ้อมแขนแม่ เธอเอื้อมมือเช็ดน้ำตาออกจากแก้มเล็ก สัมผัสอุ่นแผ่วเบาแต่หนักแน่นด้วยความรัก สายตาของลูกสั่นไหว แววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเมื่อครู่ ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นประกายแห่งการยึดเหนี่ยว แม่แม่จะไม่ไปไหนจริงๆใช่ไหม เสียงสั่นเครือดังขึ้นเบา หาหะ เหมือนคำถามที่เด็กชายรอคำตอบมานานแสนนาน แม่พยักหน้า น้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัว ไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนแม่ก็จะตามไปเจอ ไม่ว่าลูกจะเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหนแม่จะยืนอยู่ข้างๆเสมอ คำพูดนั้นเหมือนโซ่แห่งความหวัง ที่พันธนาการหัวใจอันบอบช้ำของเด็กชายให้กลับมายึดโยงกับชีวิตอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องยังคงกึกก้อง แต่ครั้งนี้กลับฟังเหมือนเสียงก้องกังวานของการเริ่มต้นใหม่ สายลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่าง ไม่ใช่เพียงความหนาวเหน็บอีกต่อไป หากแต่เป็นลมหายใจแห่งการปลดปล่อย เด็กชายยกมือเล็กๆกอดแม่แน่นขึ้น ซุกหน้าลงกับอกที่อุ่นเหมือนเกราะกำบัง น้ำตาที่เคยไหลด้วยความสิ้นหวัง ตอนนี้ไหลด้วยความโล่งใจที่ไม่อาจอธิบายได้ แม่ค่อยๆลูบหลังลูก ทุกสัมผัสคือการปลอบประโลม ทุกคำกระซิบคือคำมั่นสัญญา เสียงฝีเท้าของคนในบ้านเริ่มดังใกล้เข้ามา แต่ในขณะนั้นโลกของทั้งสองคนเหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีอดีตที่เจ็บปวด ไม่มีสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม เหลือเพียงแม่ที่เคยถูกทอดทิ้ง กับลูกที่เกือบสูญเสียชีวิต และทั้งสองเพิ่งค้นพบว่า พวกเขายังมีเหตุผลที่จะกอดกันต่อไปในวันพรุ่งนี้ ประตูห้องถูกผลักเปิดออกอย่างแรง เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วบรรยากาศเงียบงัน เงาร่างสูงของผู้เป็นพ่อและญาติคนอื่นๆปรากฏขึ้นตรงทางเข้า สายตาทุกคู่เบิกกว้างเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เด็กชายในอ้อมกอดของแม่ ทั้งคู่เปียกปอนด้วยน้ำฝน ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ร่างกายสั่นเทาแต่ยังคงกอดกันแน่น เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงแค่สองคนนี้ เสียงพ่อดังขึ้น เต็มไปด้วยความตกใจและโกรธเกรี้ยวปนกัน เธอกลับมาทำอะไรที่นี่ น้ำเสียงแข็งกร้าวเหมือนเคย แต่กลับไม่อาจสั่นคลอนอ้อมกอดของแม่ได้อีกต่อไป แม่เงยหน้าขึ้น สายตาเธอไม่หวั่นไหวเหมือนวันเก่า เสียงสั่นแต่หนักแน่นกว่าที่เคยเป็น ฉันมาเพื่อช่วยลูกของฉัน ไม่ใช่เพื่อเถียงไม่ใช่เพื่ออ้อนวอน แต่เพราะนี่คือหน้าที่ของแม่ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องชะงัก เด็กชายเงยหน้ามองแม่ด้วยดวงตาที่แดงก่ำ เสียงเล็กเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบ ผมอยากอยู่กับแม่ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว บรรยากาศเย็นเยียบกลายเป็นความตึงเครียด สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง แสงสว่างวาวสะท้อนให้เห็นสีหน้าของทุกคน บางคนตกใจบางคนเงียบงัน แต่ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะคำประกาศของเด็กน้อย แม่กอดลูกแน่นขึ้น มือของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะแรงโหมของความรักที่เอ่อล้นเกินจะควบคุม เสียงพ่อแข็งกระด้างอีกครั้ง เด็กมันไม่รู้เรื่องเธอไม่มีสิทธิ์พาลูกไป แต่เสียงนั้นกลับถูกกลบด้วยเสียงสะอื้นของเด็กชาย สะอื้นที่เต็มไปด้วยความจริงใจและสิ้นหวัง สะอื้นที่บอกว่าความผูกพันระหว่างแม่กับลูก แข็งแกร่งยิ่งกว่ากำแพงใด หาหะ แม่สูดลมหายใจเข้าลึก หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เธอเงยหน้าสบตาพ่อของเด็กตรง หาหะ สิทธิ์ของฉันคือการเป็นแม่ สิทธิ์ที่ไม่มีใครพรากไปได้ คำพูดนั้นหนักแน่นจนทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลง เพียงเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาด้านนอก ดังราวกับเสียงตัดสินใจจากฟ้า และในความเงียบชั่วขณะนั้น เด็กชายได้ยินเพียงเสียงหัวใจของแม่ หัวใจที่ยังคงเต้นเพื่อเขาเพียงคนเดียว เขากอดแม่แน่นกว่าเดิม เหมือนเด็กที่กลัวจะถูกดึงแยกออกไปอีกครั้ง ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาหันไปมองผู้คนรอบห้อง แต่คำพูดที่เปล่งออกมากลับเรียบง่ายชัดเจน ผมจะไม่ไปไหนถ้าไม่มีแม่ บรรยากาศในห้องหนาวเยือก แต่หัวใจของแม่กลับลุกเป็นไฟ ไฟที่เกิดจากความรัก ไฟที่ไม่อาจมีใครดับได้ และในวินาทีนั้นเอง ทุกคนเริ่มเข้าใจว่า ผู้หญิงที่เคยถูกทอดทิ้งคนนี้ ไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่เคยคิด เพราะเธอคือชีวิตเดียวที่สามารถยื้อวิญญาณของเด็กชาย กลับมาจากขอบเหวแห่งความมืดมิดได้อย่างแท้จริง พ่อของเด็กชายยืนนิ่ง ใบหน้าบึ้งตึงเปลี่ยนเป็นสับสน สายตาที่เคยแข็งกร้าวสั่นไหวไปชั่วครู่ เสียงฝนยังคงซัดกระแทกหลังคา เหมือนกำลังทดสอบหัวใจของทุกคนในห้อง ญาติบางคนกระซิบถามกันเบา หาหะ ดวงตาหลายคู่มองแม่ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จากที่เคยเหยียดหยาม กลับกลายเป็นความตกตะลึงและหวั่นเกรง ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า หากเธอไม่ได้มาที่นี่ในคืนนี้ ชีวิตของเด็กชายอาจสิ้นสุดลงไปแล้ว แม่ยังคงประคองลูกในอ้อมแขน เสียงเธอนุ่มนวลลงแต่เต็มไปด้วยพลัง เขาเกือบหายไปต่อหน้าต่อตา ถ้าฉันมาช้าแม้เพียงเสี้ยวนาที วันนี้ทุกคนอาจยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงร้องไห้ของเด็กคนนี้อีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักกระแทกลงกลางใจ ห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงตำหนิติเตียน กลับเงียบสงัดราวกับถูกดูดกลืน ทุกคนหลบสายตา เพราะไม่อาจหาคำโต้แย้งใดได้ เด็กชายยกหน้าขึ้น แก้มแดงก่ำเปียกชื้น น้ำตายังเอ่อคลอแต่เสียงเริ่มชัดเจนขึ้น แม่ผมขอโทษ ที่คิดจะหนีไปแบบนั้น แต่ผมรู้แล้วว่าผมยังมีเหตุผลที่จะอยู่ เพราะผมยังมีแม่ แม่ก้มลงจูบหน้าผากลูกเบา หาหะ ความอุ่นจากสัมผัสนั้นเหมือนแสงสว่างกลางพายุ เธอพูดเสียงสั่น ลูกไม่ต้องขอโทษ คนที่ควรขอโทษคือตัวแม่เอง ที่ปล่อยให้ลูกต้องเจ็บปวดจนคิดว่าโลกทั้งใบไม่เหลือใคร น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวด หากแต่เป็นการปลดปล่อย เป็นการยอมรับความจริงที่กดทับหัวใจมานานหลายปี พ่อของเด็กชายก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว เขามองทั้งคู่ที่กอดกันแน่น แววตาแข็งกระด้างค่อยๆอ่อนลง ริมฝีปากขยับแต่ไร้เสียง เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ ความเงียบกินเวลายาวนาน จนกระทั่งเขาหลับตาและถอนหายใจออกมา เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาอย่างช้า หาหะ ถ้าเธอไม่มาฉันก็คงเสียเขาไปจริงๆ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องนิ่งงัน ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะยอมเอ่ยออกมาเช่นนั้น แม่ไม่ตอบกลับ เธอเพียงกอดลูกแน่นขึ้น ปล่อยให้ความจริงตรงหน้าพูดแทนทุกอย่าง สายฝนข้างนอกเริ่มเบาลง เสียงหยดน้ำกระทบหลังคากลายเป็นจังหวะอ่อนโยน เหมือนฟ้ากำลังสงบ เหมือนธรรมชาติเองรับรู้ว่าคืนนี้ ชีวิตหนึ่งเพิ่งถูกฉุดรั้งกลับมาจากความตาย เด็กชายค่อยๆหลับลงในอ้อมอกอด ลมหายใจอุ่นแนบชิดกับอกแม่ ดวงตาที่เคยเปียกชื้นด้วยน้ำตาปิดลงอย่างสงบ ในที่สุดเขาก็ได้พัก พักจากความหวาดกลัวความโดดเดี่ยว และพักในที่เดียวที่เขาควรอยู่มาตลอดอ้อมกอดของแม่ แม่เงยหน้ามองรอบห้อง ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปาก แต่สายตาที่เด็ดเดี่ยวบอกกับทุกคนอย่างชัดเจน ว่าเธอจะไม่ยอมถูกผลักออกไปอีกครั้ง เพราะคืนนี้เธอได้พิสูจน์แล้วว่า ความเป็นแม่คือสิทธิ์ที่ไม่มีใครลบล้างได้ เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการต่อสู้ วันพรุ่งนี้ยังมีอุปสรรค ยังมีเสียงคัดค้าน ยังมีสายตาที่จ้องมองด้วยอคติ แต่เธอก็รู้เช่นกันว่า ไม่มีสิ่งใดทำให้เธอหวาดหวั่นได้อีก เพราะเธอเพิ่งชนะการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การต่อสู้เพื่อยื้อชีวิตลูกกลับคืนมาในวินาทีสุดท้าย แสงเช้าค่อยๆแทรกผ่านม่านหมอกของสายฝนเมื่อคืน บ้านใหญ่ที่เคยเย็นเยียบและอึมครึม ตอนนี้กลับเงียบสงบผิดปกติ เสียงนกเริ่มขับขานท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนเพิ่งถูกชำระล้าง แม่ยังคงนั่งอยู่บนพื้นห้อง อ้อมแขนโอบกอดลูกชายไว้ไม่ห่าง ดวงตาของเธอแดงก่ำเพราะการร้องไห้และความเหน็ดเหนื่อย แต่ในนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยลดลง เด็กชายยังคงหลับสนิท ลมหายใจสม่ำเสมอและเบา ใบหน้าที่เมื่อคืนเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ตอนนี้ดูสงบเหมือนทารกแรกเกิดที่ซ่อนอยู่ในอ้อมกอดแม่ ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง ญาติผู้ใหญ่ในบ้านก้าวเข้ามา สายตาของเขามองทั้งแม่และลูกที่กอดกันแน่น นานกว่าที่ใครคาดคิด แล้วเสียงแหบพร่าก็เอ่ยออกมาเบา หาหะ เมื่อคืนถ้าไม่มีเธอ วันนี้บ้านนี้คงไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป แม่เงยหน้าขึ้น แววตาของเธอไม่ได้แสดงชัยชนะ ไม่ได้อวดอ้างหรือท้าทาย มีเพียงความเงียบและความแน่วแน่ ราวกับจะบอกว่าทุกสิ่งที่เธอทำไม่ได้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เพื่อชีวิตของลูกเท่านั้น เสียงกระซิบของญาติคนอื่นๆเริ่มดังขึ้น บางคนพยักหน้าช้า หาหะ บางคนก้มหน้าเหมือนยอมรับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทุกสายตาที่เคยผลักไส ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นการยอมรับอย่างไม่เต็มใจ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธพลังของแม่ที่ได้แสดงออกมาแล้ว พ่อของเด็กชายเดินเข้ามาช้า หาหะ ฝีเท้าเขาหนักอึ้ง เหมือนถูกพันธนาการด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน เขามองลูกที่หลับในอ้อมกอดแม่ แววตาสับสนปนทั้งเสียใจและโล่งใจ ฉันไม่รู้ว่าต้องพูดอะไร เสียงเขาแผ่วต่ำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันทำให้ฉันรู้ว่า ฉันไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีก แม่ยังคงเงียบ เพียงก้มลงจูบผมลูกเบา หาหะ สายตาเธออ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยว จากนี้ไป พ่อพูดต่อ ฉันจะไม่ห้ามเธออีก ฉันรู้แล้วว่าเขาต้องการเธอมากแค่ไหน เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหัวใจของทุกคน คำประกาศที่เหมือนการยอมจำนน แต่สำหรับแม่มันคือประตูที่เปิดสู่วันใหม่ วันใหม่ที่เธอจะไม่ถูกปิดกั้นอีก เด็กชายค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตากลมโตปรือเพราะความง่วง แต่ทันทีที่เห็นแม่อยู่ข้าง หาหะ เขายิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังเกาะขอบตา แม่ผมฝันว่าแม่ทิ้งผมไป เสียงเล็กสั่นพร่า แต่พอลืมตาแม่ยังอยู่ตรงนี้ แม่กอดลูกแน่นขึ้น หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอกระซิบช้า หาหะ แม่สัญญาแม่จะไม่ปล่อยมืออีกแล้ว ดวงตาเด็กชายเปล่งประกาย รอยยิ้มเล็กๆที่แท้จริงฉายชัดบนใบหน้า ในวินาทีนั้นทั้งห้องเงียบสงัด ไม่มีเสียงตำหนิไม่มีคำดูถูก มีเพียงภาพแม่กับลูกที่กอดกันอย่างแน่นแฟ้น สำหรับคนอื่นๆมันอาจเป็นเพียงเหตุการณ์ในคืนฝนตก แต่สำหรับแม่และลูก นี่คือคืนที่เปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งสองไปตลอดกาล เพราะจากแม่ที่เคยถูกทอดทิ้ง เธอกลับกลายเป็นแสงสว่าง เป็นเส้นด้ายที่ยึดชีวิตลูกกลับมาจากขอบเหวแห่งความตาย และจากนี้ไปเธอจะไม่ยอมให้ใครพรากสิทธินั้นไปอีก เช้าวันนั้นแสงอาทิตย์เริ่มส่องลอดผ่านหน้าต่าง ละอองฝนที่ค้างอยู่บนใบไม้เปล่งประกายเหมือนอัญมณี ความเงียบสงบเข้ามาแทนที่เสียงพายุเมื่อคืน บรรยากาศที่เคยกดดันและมืดมน กลับแปรเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ แม่ลุกขึ้นยืนช้า หาหะ อุ้มลูกชายไว้ในอ้อมแขน แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่สายตาของเธอกลับเต็มไปด้วยพลังที่ยากจะอธิบาย ราวกับเธอกำลังถือแสงสว่างเล็กๆที่สามารถขับไล่ความมืดทั้งหมดได้ ญาติคนหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างไม่เต็มเสียง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเด็กคนนี้จะรู้สึกโดดเดี่ยวถึงเพียงนั้น คำพูดสั้นๆนั้นกลายเป็นเหมือนกระจก สะท้อนความจริงที่ทุกคนเคยมองข้าม ไม่มีใครอยากยอมรับว่า ความเย็นชาและการทอดทิ้งของพวกเขา ผลักเด็กคนหนึ่งไปจนเกือบก้าวพลาดสู่ความตาย พ่อของเด็กชายยังคงยืนนิ่ง เขามองลูกที่ซบหน้าลงกับบ่าแม่ ภาพนั้นเหมือนมีบางสิ่งทิ่มแทงลึกเข้าไปในใจ สิ่งที่เขาพยายามปฏิเสธมานาน กำลังปรากฏต่อหน้าอย่างไม่อาจหันหลังให้ได้อีก แม่เอ่ยขึ้นเสียงเรียบแต่ชัด เด็กไม่ควรถูกทิ้งไว้ลำพัง เขาไม่ใช่ของเล่นที่ใครจะโยนไปมา เขาต้องการเพียงแค่ความรัก และฉันจะไม่ยอมให้เขาถูกพรากจากสิ่งนั้นอีกแล้ว ทุกคำเหมือนตอกย้ำความจริงลงในหัวใจของทุกคน ไม่มีใครกล้าเอ่ยค้าน แม้แต่พ่อที่เคยตวาดด้วยความโกรธ ก็ได้แต่กำหมัดแน่น เพราะลึกๆเขารู้ว่าเธอพูดถูกทุกถ้อยคำ เด็กชายเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยหม่นหมองกลับมีประกายอีกครั้ง เขาโอบแขนเล็กๆกอดแม่แน่น และพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นเกินกว่าคำของเด็กเล็กทั่วไป ผมไม่อยากกลับไปอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวอีกแล้ว ผมอยากอยู่กับแม่ เสียงนั้นทำให้หลายคนในห้องหลับตาลง บางคนกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เหมือนกำลังกลืนความผิดที่ไม่กล้าสารภาพ แม่ก้มลงมองลูก น้ำตาเธอไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่มีรสชาติแห่งการปลดปล่อย เธอรับรู้แล้วว่าลูกชายได้พูดแทนหัวใจของเธอ หัวใจที่ไม่เคยหยุดรักไม่เคยหยุดรอ พ่อสูดลมหายใจลึก เสียงเขาแหบพร่า ฉันทำผิดกับเขามามาก ทำผิดกับเธอด้วย คำสารภาพที่ไม่มีใครคาดคิด ดังขึ้นท่ามกลางห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ แม่ไม่ได้ตอบทันที เธอเพียงสบตาเขา สายตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ก็ไม่ใช่การให้อภัยในทันที เป็นสายตาของคนที่เคยบอบช้ำ แต่กลับแข็งแรงพอที่จะยืนหยัด เพราะเธอไม่ใช่หญิงที่ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่คำขอโทษ เธอกล่าวเสียงมั่นคง สิ่งที่ฉันต้องการคือให้ลูกไม่ต้องร้องไห้ด้วยความโดดเดี่ยวอีกแล้ว เด็กชายซุกหน้าลงกับอกแม่ ราวกับต้องการยืนยันคำพูดนั้นด้วยการกอดที่แน่นขึ้น เสียงสะอื้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ คือเครื่องยืนยันถึงบาดแผลที่เกิดขึ้น และเป็นคำตอบที่ดังกว่าคำพูดใด หาหะ ในเช้าวันที่ฟ้าหลังฝน ทุกคนในบ้านเริ่มเข้าใจ ว่าผู้หญิงที่เคยถูกทอดทิ้ง กลับกลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตเล็กๆที่เกือบสูญเสีย และความรักของเธอ คือสิ่งเดียวที่สามารถต่อลมหายใจให้เขาได้ในวินาทีสุดท้าย และจากนี้ไป ทุกคนจะต้องเผชิญกับความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ความจริงที่ว่าแม่คนนี้ ไม่เพียงแต่เป็นผู้ถูกทอดทิ้ง แต่คือผู้กอบกู้ชีวิตที่ไม่มีใครทำแทนได้ เด็กชายค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างเต็มที่ เสียงนกร้องจากต้นไม้ใหญ่ด้านนอกดังแผ่วเบา สายลมเช้าพัดกลิ่นหญ้าเปียกฝนลอยเข้ามาในห้อง เขาหันไปมองรอบกาย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในอ้อมกอดของแม่ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมานาน ความอบอุ่นที่ป้องกันไม่ให้ความมืดกลืนกินหัวใจ เขาอยากพูดอะไรบางอย่างออกมา แต่ลำคอกลับแน่นจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ แม่ลูบเส้นผมที่เปียกชื้นของเขาเบา หาหะ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ลูกไม่ต้องพูดอะไรแม่เข้าใจแล้ว ประโยคเรียบง่ายนั้นทำให้หัวใจเด็กชายสั่นสะท้าน เขาอยากร้องไห้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะสิ้นหวัง แต่เพราะหัวใจเล็กๆของเขาเพิ่งได้เจอที่พักพิงจริง หาหะ เขานึกถึงค่ำคืนที่ยาวนานก่อนหน้านี้ คืนที่เขานั่งคนเดียวในห้องมืด ฟังเสียงหัวเราะของผู้ใหญ่ที่ดังลอดกำแพงมา แต่ไม่มีใครเคยเปิดประตูเข้ามาหาเขา ความโดดเดี่ยวกัดกินใจเหมือนเงามืดที่ตามหลอกหลอน จนในที่สุดเขาก็คิดว่าการหายไปอาจจะเจ็บปวดน้อยกว่าการอยู่ต่อ แต่ตอนนี้ เมื่อแม่กลับมา เงามืดเหล่านั้นเหมือนค่อยๆจางหาย เขาเห็นประกายแห่งแสงสว่างเล็กๆที่ไม่เคยมีมาก่อน ประกายที่ทำให้เขารู้ว่าตนเองยังมีคุณค่า ยังมีคนที่พร้อมจะรักโดยไม่ตั้งเงื่อนไข เขาเอ่ยเสียงแผ่วสั่น แม่ผมกลัวเหลือเกิน คำพูดนั้นหลุดออกมาพร้อมน้ำตาที่ไหลริน ผมกลัวว่าจะตื่นมาแล้วแม่หายไปอีก กลัวว่าจะกลับไปอยู่คนเดียวเหมือนเดิม แม่กอดลูกแน่นขึ้น เธอจูบที่หน้าผากของเขา เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง แม่สัญญาแม่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายแค่ไหน แม่จะไม่ปล่อยให้ลูกเผชิญมันคนเดียวอีกต่อไป คำสัญญานั้นทำให้เด็กชายเหมือนหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง เขารู้ว่าชีวิตของเขาอาจยังต้องเผชิญกับเสียงตำหนิ อาจยังต้องพบกับความไม่เข้าใจจากคนรอบข้าง แต่เขามีบางสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว เขามีแม่ เขาเงยหน้ามองเธอ สายตาที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง รอยยิ้มเล็กๆค่อยๆปรากฏบนใบหน้า และในรอยยิ้มเล็กๆนั้น คือการประกาศว่าเขาจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป บรรยากาศในบ้านค่อยๆเปลี่ยน ญาติที่เคยเมินเฉยเริ่มมองเขาด้วยสายตาต่างออกไป แม้จะยังมีเงาของอคติหลงเหลืออยู่ แต่ก็ไม่กล้าพูดสิ่งใดต่อหน้าแม่อีกแล้ว เพราะภาพของหญิงที่ยื้อชีวิตลูกจากขอบเหวเมื่อคืน ยังคงตราตรึงในใจทุกคน พ่อของเขายังคงยืนนิ่ง ในใจสับสนและหนักอึ้งเกินกว่าจะเอ่ยคำใด เขาเพียงหันหลังออกจากห้อง ปล่อยให้แม่กับลูกอยู่ด้วยกัน ราวกับยอมรับเงื่อนไขบางอย่างที่ไม่เคยคิดจะยอมมาก่อน เด็กชายซุกหน้าลงกับอกแม่อีกครั้ง เสียงหัวใจของเธอคือเสียงที่ทำให้เขามั่นใจว่า ต่อให้โลกทั้งใบหันหลังให้ เขาก็ยังมีแม่ที่ยืนอยู่ข้างเขาเสมอ สำหรับเขา นี่คือการเกิดใหม่ครั้งที่สอง การกลับมามีชีวิตที่ไม่ใช่เพียงลมหายใจ แต่คือการมีเหตุผลที่จะก้าวเดินต่อไป และเหตุผลนั้นอยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทอดทิ้ง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา ตกบ่ายวันหนึ่งท้องฟ้าใส กลิ่นดินหลังฝนใหม่ยังคงอบอวล แม่จูงมือลูกชายเดินออกจากบ้านใหญ่ ก้าวไปบนถนนสายเล็กที่ทอดยาวไปข้างหน้า เธอไม่ได้หันกลับไปมอง เพราะในใจรู้แล้วว่าการกลับไปมองอดีต ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งใด สิ่งที่เธอต้องทำคือเดินต่อ เพื่อสร้างวันใหม่ให้ลูกได้เติบโตอย่างที่ควรเป็น เด็กชายยิ้มบาง หาหะ แววตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง มือเล็กกุมมือแม่แน่น ราวกับสัญญาว่าจะไม่ยอมปล่อยอีก เสียงหัวเราะของเขาดังก้องกลางอากาศ เสียงที่เคยหายไปเพราะความเศร้าและความกลัว ตอนนี้กลับมาอีกครั้ง สดใสและจริงใจเหมือนท้องฟ้าที่เปิดกว้าง แม่หันไปมองลูก หัวใจเธอพองโตด้วยความสุขที่ไม่เคยสัมผัสมานาน เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย อาจยังมีอุปสรรคและสายตาตัดสินจากผู้คน แต่ทั้งหมดนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า การเป็นแม่ไม่ใช่การรอคอยการยอมรับจากใคร แต่คือการยืนหยัดอยู่ข้างลูก ไม่ว่าจะในยามมืดมนหรือสว่างไสว เรื่องราวของผู้หญิงที่เคยถูกทอดทิ้ง จบลงด้วยการกลับมาในฐานะแม่ที่แข็งแกร่ง ไม่เพียงกอบกู้ชีวิตของลูก แต่ยังกอบกู้หัวใจของตัวเอง และจากวินาทีนั้นเป็นต้นมา ทุกย่างก้าวของเธอและลูก จะเป็นการก้าวเดินไปสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และความหมายที่แท้จริงของคำว่า แม่